มายากลชุดฟองน้ำกระต่ายแสนกลครับจากบริษัทเกษมเมจิกครับและตอนนี้เราอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์นะครับสปปลาวแล้วน้องคนนี้ครับจากอะไรครับโรงเรียน
ຈາກໂຮງຮຽນສິນໄຊ ຊື່ ຢູ່ ອາຍຸ ສິບສອງປີ
อ๋อชอบเล่นมายากลไหม
ມັກ
ชอบมักมักมักอยู่อ๋อแปลว่าชอบมากนะมักอยู่คราวนี้เรามาดูครับมายากลเห็นไหมอ่ะถือถือไม้เท้าไว้ถือไว้นี่ครับเสกในนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมอ่ะดูนะครับพอใจก็เสกครับเสกเลยครับปิ้งนี่ครับมันจะมีอันนี้ขึ้นมาเห็นไหมมีกระต่ายอยู่หนึ่งตัวอ้าวถือไว้ใช่ไหมครับกระต่ายยังครับกระต่ายใช่ไหมครับหนึ่งตัวนะครับจากฟองน้ำกระต่ายหนึ่งตัวนะครับจะให้น้องก็กำไว้กำไว้ครับยกมือสูงๆครับกำไว้เลยครับเราจะเสกครับโอ้เพียงปิ้งลองเปิดดูครับค่อยๆเปิดหยิบออกมาเลยครับอีกตัวแล้วครับสองตัวแล้วครับอ่ะหนึ่งตัวสองตัวนะครับเห็นเห็นเลยครับกำไว้ครับสองตัวนะครับจับมาอีกหนึ่งตัวปิ้งเป่าพ่วงเปิดดูครับอีกกี่ตัวค่อยๆเปิดดู
ມີສາມໂຕ
ฮะมาสามตัวแล้วเหรอโอ้โหทำไมเร็วจังอะอ่ะคราวนี้ดูใหม่หนึ่งสองสามอ่ะกำไว้กำไว้ได้เลยสามตัวเจ้าจะดักแล้วกี่ตัวต้องเพิ่มอีกหนึ่งใช่ไหมเพราะมีเพื่อนเยอะๆเสกปิ้งเปิดดูครับ
ມີສີ່ໂຕ
อ่ะโชว์กล้องดูกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ตัวแล้วคราวนี้เขามันขาดตัวอะไรมีลูกแล้วต้องมีอะไรครับ
ຕ້ອງມີແມ່ ໂຕ ແມ່
มีแม่ใช่ไหมต้องมีแม่ตัวใหญ่เอาดูนี่ครับมีลูกใช่ไหมลูกพอลูกมาเรากำไว้ตัวลูกไว้แล้วก็ใช้ไม้เท้าเสกโอ้เพียงนี่ครับตัวลูกครับก็จะขยายมาครับนี่ขยายมาแล้วครับเป็นตัวใหญ่ครับเห็นไหมครับและนี่ครับคือฟองน้ำมายากลนะครับจากบริษัทเกษมเมจิกครับฟองน้ำกระต่ายนะครับจากสปปลาวและจากเกษมเมจิกครับครับผมเล่นได้คุณก็เล่นได้นะครับอ้าวบ๊ายบายกล้องใหม่บ๊ายบายเราก็ขอมอบอุปกรณ์มายากลจากบริษัทเกษมเมจิกครับให้วิธีเล่นก็คือสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้นะลูกเห็นไหมสแกนตรงนี้แล้วก็จะบอกเคล็ดลับวิธีการเล่นของชุดนี้ชุดนี้ก็คือทำภาพอันนี้โมนาลิซาเนี่ยมองแล้วมันพอหลับตาปุ๊บภาพโมเนเนี่ยเป็นอยู่บนท้องฟ้าเป็นลูกใหญ่ๆนะน้องก็ไปเล่นได้ส่วนอันนี้สิงโตเข้าไปอยู่ในกรงเราก็สามารถเสกปิ้งมันจะเดินเข้าไปอยู่ในกรงได้แล้วก็ออกมาได้แต่คนอื่นเล่นไม่ได้ครับเราจะเล่นได้นะครับโดยการสแกน คิว อาร์ code เข้าใจนะเดี๋ยวลองไปเล่นดูพี่ยังไม่สอนนะเข้าใจป่ะ
ໂດຍ
โดยโอเคอ๋อโดยโดยนี่แปลว่าอะไร
ໂດຍ ເຈົ້າ
ใช่ แปลว่าใช่ใช่ไหมโดยแปลว่าใช่อ๋อ นี่นะหนึ่งชุดนะมอบให้แล้วอันนี้ก็คือ โดมิโนโดมิโนแสนกล ซึ่งหาซื้อได้นะครับในช็อปเกษมเมจิคลับหรือดาซาด้าช้อปปี้อะไรได้หมดอันนี้คือให้คนดูต่อภาพ แต่ก่อนจะต่อเนี่ยเราทำนายเลยว่าตัวต้นกับตัวปลายเนี่ยมันจะมีหลายๆรูปใช่ไหมอย่างนี้เดี๋ยวนี่ มันจะมีเยอะแยะเลยเห็นไหม รูปภาพเยอะแยะเลย เราก็สามารถจะทายว่าพอต่อไปแล้วเนี่ย ต่อไปต่อไปเนี่ย มันจะเหลือรูปสุดท้ายสมมติเหลือรูปสุดท้ายตัวนี้เราทำนายไว้ก่อนมันจะออกเป็นหัวใจกับเกษมเมจิกเข้าใจไหม เราสามารถทำนายได้ก่อน โดยการสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ นะสแกน คิว อาร์ Code ได้แล้วมันจะมีวิธีเล่นวิธีสอนให้ เข้าใจนะอ่า อันนี้ เราก็ขอมอบให้เด็กนะครับเยาวชนของชาตินะครับจากสปป.ลาวนะครับจะได้เล่นมายากลเป็นห่างไกลยาเสพติดด้วยนะครับนี่ครับเป็นอุปกรณ์เล่นมายากลจากเกษมเมจิกครับอ้าวมอบให้เจ้า
ขอขอบใจ
ขอบใจเช่นเดียวกันเด้ออ่ะบ๊ายบาย